สวัสดีครับผมโรเบิร์ตอารเรนผมเขียนหนังสือมาหลายๆเล่มครับคุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง n o t t i n g d o w n Creating w e l l Multiple Streams of Income หรือ m m n u u t ิ m i l l เล่นแน e และอีกหลายๆเล่มครับตลอดชีวิตการทำงานของผมผมได้สร้างความร่ำรวยและได้ช่วยผู้อื่นทำแบบเดียวกันในเวลาต่อจากนี้ผมอยากจะแบ่งปันข้อมูลที่มีคุณค่ากับผู้คุณข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมามากกว่า30ปีความสำเร็จที่ได้ผ่านช่วงเวลาที่ดีและวกิกฤตการณ์อันเลวร้าย ข้อมูลเหล่านี้มีความหมายและจะนำพาให้คุณผ่านพ้นวิกฤตการเศรษฐกิจเหล่านี้ไปได้ผมเองได้นะนำผู้คนจากทั่วโลกในการที่จะเลือกโอกาสที่เหมาะสมในเวลาที่ถูกต้องคว้าโอกาสเหล่านั้นเพื่อให้เกิดความมั่งคั่งอย่างแท้จริงและอิสรภาพทางการเงินในฐานะของผู้เริ่มลงทุนและนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการมอบให้กับคุณ พวกเราได้รับข่าวสารที่น่ากลัวจากการรายงานข่าวและจากนักการเมืองว่าวันนี้เป็นช่วงเวลาของธุรกิจที่ซบเซาลงจากภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำจากพาดหัวข่าวที่ดูย่ำแย่มากกว่าในอดีตฟังดูแล้วน่ากลัวมากๆคุณว่าไหมครับเอาละครับผมไม่อยากให้ข่าวเหล่านั้นมาฉุดรางความสามารถของตัวเองถ้าคุณรู้ว่าตัวคุณเองนั้นต้องการอะไรคุณจะพบโอกาสที่น่าอัศจรรย์ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่แบบนี้คุณอยากรู้ไหมครับว่าเราต้องมองตรงจุดไหนสิ่งแรกที่คุณต้องรู้ คุณเองจะต้องมองหาประตูที่ถูกต้องให้ได้เสียก่อนผมพูดเสมอว่าเรามีประตูอยู่2ประตูในชีวิตของเราคือประตูแห่งความมั่นคงปลอดภัยและประตูแห่งอิสรภาพถ้าหากคุณเลือกความปลอดภัยคุณเองอาจจะต้องสูญเสียทั้งสองอย่างแต่เมื่อคุณเลือกประตูแห่งอิสรภาพคุณจะเป็นผู้กําหนดอนาคตทางด้านการเงินของตัวคุณเองเมื่อคุณตัดสินใจคุณก็จะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปในสายตาของนักธุรกิจแล้วคุณจะเห็นโอกาสที่แท้จริงซึ่งคนอื่นนั้นมองไม่เห็น พราะว่าพวกเขาเหล่านั้นมัวแต่กังวลต่ออุปสรรคทําให้มองไม่เห็นหนทางของความสําเร็จมีสูตรสาคัญที่จะนําพาคุณไปสู่หนทางความสําเร็จนั้นได้คุณอยากจะรู้สูตรนั้นไหมครับจากการศึกษาและการทดลองนานหลายปีผมประสบความสําเร็จในฐานะนักธุรกิจผมค้นพบเคล็ดลับที่สําคัญที่จะทําให้มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายผมเขาเรียกสูตรนี้ว่ามันนี่ทรีด้วยต้นไม้แห่งการเงินที่คุณปลูกไว้นี้ที่จะก่อให้เกิดเป็นรายได้แม้ในยยามที่คุณจะนอนหลับ หรือแม้เวลานั้นจะดีหรือร้ายก็ตามคุณจะรู้ได้อย่างไรธุรกิจที่คุณทํานั้นเป็นมันนิทรยการป้องกันการถดถอยของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต้องประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆดังนี้ M คือการมีรายได้เข้ามาหลายทางธุรกิจที่ดีนั้นต้องสามารถก่อให้เกิดรายได้หลายๆทางจากตัวของมันเองและ O คือสินค้าที่โดดเด่นซึ่งมันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและนั่นเองคุณต้องเข้าร่วมทําธุรกิจนั้นๆด้วยเงินเพียงเล็กน้อยหรือไม่ต้องลงทุนเลย และต้องไม่เป็นการลงทุนที่สูงมาก E คือการไม่ต้องมีลูกจ้างหรือพนักงานซึ่งหมายความว่าในการเป็นนักธุรกิจย่อมไม่ต้องการดําเนินธุรกิจโดยใช้ลูกจ้างเป็นจํานวนมากส่วน Y ผลประโยชน์ที่ได้รับจะต้องสูงเงินต้องดีและต้องคุ้มค่ากับมัน T คือเทรนด์คือแนวโน้มของธุรกิจคุณต้องทําธุรกิจที่กําลังมาแรงส่วน R คือไร้ขีดจํากัดจะต้องเป็นรายได้ที่ไร้ขีดจํากัด ซึ่งเกิดจากการทำงานหนักของคุณแต่หลังจากที่ทำงานหนักคุณอาจจะพักผ่อนบ้างแต่คุณก็ยังคงมีรายได้อย่างต่อเนื่องจากความพยายามของคุณและจากทีมงานที่คุณสร้างไว้ซึ่งคนส่วนมากไม่สามารถทำได้ในธุรกิจของเขาเองส่วน e คือความจำเป็นจะต้องเป็นสินค้าที่จำเป็นสำหรับทุกๆคนและต้องใช้ทุกๆวัน ถ้าหากว่าสินค้าไม่ได้เป็นแบบนั้นในสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยลงผู้คนก็จะไม่ใช้สินค้าตัวนั้นและอีตัวสุดท้ายคือมันจะต้องเป็นสิ่งที่คุณศรัทธายอย่างแรงกล้าเมื่อคุณค้นพบธุรกิจที่มีองค์ประกอบเหล่านี้แสดงว่าคุณได้พบกับต้นไม้แห่งการเงินที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วหลายปีก่อนหน้านี้ผมและภรรยาของผมได้พบกับธุรกิจตัวนี้ซึ่งเป็นโอกาสในการลงทุนในตอนแรกที่มีความเสี่ยงต่ำและมีโอกาสที่เติบโตสูงมันเป็นธุรกิจที่ผมเคยสงสัย แต่มันสามารถสร้างรายได้ที่เหนือกว่าการลงทุนแบบอื่นๆที่ผมเคยลงทุนมาเราสามารถผ่านไปในช่วงเวลาเศรษฐกิจที่ถดถอยได้ถึง2ครั้งและยังสามารถสร้างรายได้ได้มากมายผมรู้สึกดีที่ได้รู้ว่าในขณะที่คนอื่นกําลังวิตกกังวลและหวาดกลัวแต่ครอบครัวของผมกลับรู้สึกปลอดภัยเราไม่ได้ตกอยู่ในสถานะนั้นแล้วคุณอยากจะรู้วิธีที่ทําให้เราหลุดพ้นไหมครับธุรกิจที่ทําให้เราหลุดพ้นนั้นก็คือบริษัทยูซาน่า ยูซาน่ Heal t h Science แล้วทำไมผมถึงเลือกยูซาน่ล่ะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรของมันนี่ท e ีที่สมบูรณ์แบบที่สุด M คือการมีรายได้เข้ามาหลายทางและยูซาน่สามารถทำให้คุณมีรายได้หลายทางอย่างน่าประหลาดใจ O คือสินค้าที่โดดเด่นยูซาน่คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คะแนนสูงที่สุดในท้องตลาด N คือการไม่ต้องมีเงินลงทุนที่มากและคุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจกับยูซานด้วยเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น E คือการที่คุณไม่ต้องมีลูกจ้างคุณไม่จําเป็นต้องมีลูกจ้างในการดําเนินธุรกิจอีกเลย Y คือผลลัพธ์ที่ได้คุณสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลจากยูซานาที่คือแนวโน้มกลุ่มวัยกลางคนกําลังแก่ลงพวกเขาต้องการผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพสุขภาพเป็นประเด็นสําคัญที่สุดในใจของพวกเขา A คือรายได้ที่ไร้ขีดจํากัดพลังของรายได้ที่ไร้ขีดจํากัดยูซานาได้ให้ช่องทางสร้างรายได้ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ และผมเองก็ปรารถนาจะให้คุณมีรายได้แบบนี้อี e e คือสิ่งที่จําเป็นสาหรับทุกคนและต้องใช้ทุกๆวันผมไม่เคยพลาดจะทานผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมของยูสานาแม้แต่วันเดียวคุณก็ไม่ควรพลาดเช่นกันและท้ายสุดอีคือคุณต้องมีความศรัทธาในสิ่งที่คุณทําช่วงแรกผมไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่ผมยังคงสงสัยอยู่แต่หลังจากที่ผมเห็นว่ายูซานาได้ให้อะไรกับเพื่อนมนุษย์บ้างผมจึงเริ่มกระตือร้นและคุณเองก็คงเป็นเช่นเดียวกับผมโอกาสที่เราได้รับจากยูซานาคือต้นไม้แห่งการเงิน ที่ช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นมาได้ถึง2ครั้งจากช่วงเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จากความพยายามฝ่าฟันของเราจึงทําให้เรามีรายได้มั่นคงที่ไร้ขีดจํากัดจากคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากดูแลธุรกิจมากมายและชอบลงทุนผมขอเสนอยูซาน่าเป็นทางเลือกที่น่าตัดสินใจที่สุดสําหรับคุณเพราะผมเชื่อว่าวันนี้ยูซาน่าคือโอกาสที่ดีที่สุดของการลงทุนมันสามารถช่วยให้คุณมีรายได้และอนาคตของคุณมั่นคงขึ้น สิ่งที่ผมแบ่งปันให้คุณในวันนี้เพราะยูซาน่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผมได้และผมรู้ว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้เช่นกัน